ของมาแล้วครับลำไยคริสตัล เรามาแกะดูนะครับอันนี้หนึ่งกิโลนะครับ เรามาแกะดูว่ายังเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสีม่วง สีม่วงแดง จริง อู้เหมือนมะกอกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันก็มีช้ำๆมีลูกเล็กลูกใหญ่ปนกัน มีแตกด้วยนะ อันนี้มันแตกมาแล้ว เรามาชิมตัวแตก โอ้กินได้ไหมอ่ะ กลิ่นมันออกเป็นเน่าๆนะ แต่ก็พอได้อยู่เนี่ย อืม อืม กลิ่นทุเรียน เหมือนเขาปนเขียวมาให้หรือเปล่า เหมือนปนอ่ะ อันนี้ลูกเล็กเหมือนมันช้ำๆมาแล้วนะ แต่ก็กินได้อยู่เนี่ย อืม มันคะไซส์อะเนาะ มันมีลูกเล็กลูกใหญ่ ปนกันแต่มันก็มีแบบว่า เป็นเชื้อรานิดๆอ่ะ เหมือนมันเอ้ามันเอ้า อุ้ย มันก็มีลูกโตนะเนี่ยลูกโตก็มีลูกเล็กก็มี เนี่ยแต่บางอันแต่มันแตกเห็นปะ มันแตกแบบนี้ก็เสี่ยงไง อืมอันนี้ไม่ได้อันนี้กินไม่ได้แล้วเสี่ยงนิดนึง เสียหนึ่งลูก เป็นผลไม้สดเนาะ ดูมันก็แตกมา อันนี้เราคัดที่ว่ามันแตกๆออก ก็พอกินได้อยู่ต้องรีบกินอ่ะ อืม อันนี้ส่งมาจากใต้ ก็ได้แต่ ความสดมันอะ มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความสดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเขาปนสายพันธุ์นะเนี่ย เนี่ย หรือเปล่า หรือว่าแต่ก่อนมันเขียวอ่ะ มันปนมาเปล่าวะ ก็มีบุบมีเปียกบ้างเนาะ เออ ก็มีบ้าง เนี่ยแต่เนี่ย นี่แหละคือปัญหาผลผลิตเนี่ยเห็นปะ มามันก็แตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราต้องปลูกเองซะละ อืม น่าจะสามวัน เหนียวหนึบ โอเค ไปแล้วครับ